สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้จะมาชวนทุกๆคนไปกราบพระพุทธ ตรีโลกเชษฐ์ในพระอุโบสถวัดสุทัศน์กันนะครับ เพราะ ไปที่นี่เสมือนหนึ่งได้กราบพระพุทธเจ้าท่ามกลาง พระอสีติมหาสาวกถึง 80 องค์เลยทีเดียวนะครับ ใครจะไปด้วยกันก็ตามมาเลยนะครับ และก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้นะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดโอกาสในคลิปดีๆต่อไป พระอุโบสถวัดสุทัศน์เทพวรารามแห่งนี้นะครับ จัดว่าเป็นพระอุโบสถที่ยาวที่สุดในประเทศไทยเลยทีเดียว โดยมีขนาดกว้าง 22.60 เมตร ยาว 72.25 เมตร หน้ามุขกสันกว้าง 14 เมตร ยาว 10.40 เมตรเลยทีเดียว ภายในพระอุโบสถแห่งนี้นะครับ จะมีพระพุทธตรีโลกเชษฐ์เป็นประธาน และเบื้องหน้าของพระประธานนั้น จะมีรูปปั้นลงสีของพระอสีติมหาสาวก 80 องค์ ดังนั้นการได้เข้ามากราบพระตรีโลกเชษฐ์ณสถานที่แห่งนี้ จึงเปรียบเสมือนได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พร้อมกับพระอสีติมหาสาวก ถึง 80 องค์เลยทีเดียว ใครมีโอกาสและมีบุญก็ลองไปกราบดูนะครับ เพราะจะเกิดความ ชุ่มเย็นภายใน อย่างประหลาด ต้องลองด้วยตนเอง เพราะมันเป็นปัจจัตตังเวทิตัพโพ วินยูหีติ ผู้รู้ ย่อมรู้ได้เฉพาะตนดังนี้ ไม่สามารถ นำมาบรรยายณที่นี้ได้จริงๆ ลองไปสัมผัสดูด้วยตัวของคุณเองนะครับ สำหรับวันนี้คงต้องลาทุกๆคนไปก่อน หากชอบคลิปแบบนี้ให้กดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้นะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดโอกาสในคลิปดีๆที่จะมีนำมาเสนอต่อไป สวัสดีครับ